สวัสดีครับ วันนี้พามาชม LS อีกคันนะครับ เสียตองเมืองเขมราฐนะครับ อะไรรวมๆ ท่วมๆเลยครับคันนี้ ต้องถามว่ามีอะไรเดิมบ้างนะครับในคันนี้ ชุดสีโอ้โหเงาตาแตก หล่อเลยครับ ชุดบนนะครับ ประกับ KLX แท้นะครับ แท้ทั้งคันคันนี้ ฐานดำแท้นะครับตัวนี้เบอร์ 13น็อตไทเทเนียมทั้งคัน โอ้โห ไม่รู้จะดูตรงไหนบ้างครับ สวิตช์แฮนด์ฮันนี่เวล มือคลัตช์ TWM ของแท้นะครับ ชุดแผงคอเป็นแผงคอเดิมนะครับ แต่ว่าแฮนด์เป็นแฮนด์ปีเนียม SRX นะครับ แกนโช้คเป็นสีออกเขียวๆนะครับ ชุดแผงคอล่างเป็นปีเนียมนะครับ เพื่อความเบาและความสวยงามนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้รถโหลดต่ำได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นแผงคอเดิมๆมันจะเป็นตัว V ลงมานะครับ สายถักเป็นสายเอินแท้นะครับ โอ้โห สายเอินแท้ วาล์วปลดน่าจะเป็นสต็อปบี้นะครับ ของแท้ปลั๊กข้างเป็นปลั๊กข้างโลโก้แดงนะครับ ร้อยได้น็อตไทเทเนียมของแท้นะครับ จานดิสเป็นจานไส้ทองครับผม โอ้โห สุดยอด กระบอกโช้คเป็นกระบอกกึ่ง ล้อในตำนาน DID Japan สีแดงหล่อๆเลยนะครับ ยางหน้ายางลายตรง ขนาด 225 นะครับ พิมพ์นิยม ซี่ลวดของนคมนะครับ นคมน็อตซิ่ง มาดูกันที่หม้อน้ำครับ หม้อน้ำ BRD บางมดเลสซิ่ง พร้อมกับขามิเนียมยึดหม้อน้ำนะครับ มาดูกันที่ชุดหลังนะครับ ดุมเป็นดุมดัมเบรกนะครับ
เออต้องแงกต้องแงกเจ้าแงกหัวความคนนั้นเจ้า
ล้อเป็นล้อ DID เช่นเคย
แงกกัน
มือลิงไทเทเนียมแท้
แล้วจะ ค่อยตรงค่อยตอง
หล่อๆเลยครับ
อืม
โช้คหลัง
อ๋อเปลี่ยนใหม่ก็ได้ตอง
เออรินของแท้นะครับ
เนี่ยให้มันมาจังซี่
240
มานี่แต่จังขึ้นนี่
เปลี่ยนไปแค่ขอเนาะ
มันก็สิมานี่มานี่แล้วก็ขึ้นนี่เลย
กรอบป้ายทะเบียนอิสรยาไทเทเนียม
แต่นั่นนี่ก็เท่ยัง
นี่ก็ที่กัน แต่ไอ้
คาร์บอนทั้งคัน
ว่าวไอ้สองขวดแดงดีอ่ะของผมมันสีดแล้วมันลายปี
ตั้งนาฬิกาจังครับ
ชุดโซ่สเตอร์เป็นอัลลอยนะครับ โซ่ทอง DID Japan มาดู sub tank กันชัดๆครับ
นี่แหละตัวนี้แหละ
ตัวปรับไทเทเนียม น็อตไทเทเนียมทั้งคันนะครับคันนี้
กดขางแชร์
คาบู เคเหลี่ยมนะครับ
ตอนนี้เท่าไหร่
คาบู KX แท้
17
โอ้ยก็มีเวลาว่ากันวะ
รวมๆประมาณนี้นะครับ
17แล้ว 17แล้วกดแชร์
ฝาถังมีฝาถังแต่งด้วยนะครับ
โอ้ยไกลกว่า
อะไรรวมๆรีวิวไม่หมดเลยครับคันนี้
กดแชร์มันก็ขึ้นตั้ง
มาดูที่ไฮไลท์อีกอย่างนะครับ ท่อไทเทเนียม ปลายคาร์บอน จุกไทเทเนียมนะครับ สำนัก
กดอยู่ 10 เครื่อง
แดงบางทราย ชัดเจนนะครับ ลีด V Force 3ครับผม คาบู 643
ผมต่างเป็น49
เนียนๆนะครับผม
เดี๋ยว
น็อตแต่งจากไทเทเนียมโบนะครับ ไทเททั้งคัน
แม่ เวลา กดนี้
ประมาณนี้นะครับ
กดตัว
มาดูกันที่ชุดสี
อันนี้ตั้งคลิป อันนี้ที่ความเร็วสูงสุดข่อยลองมือก่อน98
ชุดสีไม่ธรรมดา ไทเทเนียม คาร์บอนนะครับ
นี่ล่ะ
full คาร์บอนทั้งคัน ถังน้ำมันชุดสี half fairing แม้กระทั่งเรือนไม้นะครับ ลายรวงผึ้ง
เอาไปเอามาเจ้าเป็นป่าได้กว่าข่อยอีกเลย
ประมาณนี้นะครับ
เอา
ช่างวิทย์ สตาร์ทให้ฟังนะครับ
นี่ว่าจังสิเด็ดออกเศร้าบ่เลยก็มีแต่เด้อ
รบกวนช่างวิทย์สตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ
ดีเลย
เครื่องซิ่งด้วยนะครับคันนี้ นะครับ ฟังในรอบเดินเบานะครับ
มันจังเนาะ